บ้านดงสวรรค์ เป็นชุมชนตลาด เป็นบ้านติดแคมทางเลข 9 ต่อหน้าคือเส้นทางเลข 9 แล่นลงไปสะหวันนะเขต ถือว่าฮอดด่านข้ามมุกดาหารเนาะ นี่เป็นชุมชนของบ้านดงสวรรค์ ต่อหน้าเฮาทางแยกคือเส้นทางไปเมืองนอง อีก 45 กิโล ก็คือเส้นทางเข้าเมืองนอง ไปเมืองนองเนาะ เมืองนองก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลาย บ่ว่าจะเป็นแก่งอลอง แก่งลีด ยับต่อหน้าไปอีกคือเส้นทางแล่นเข้าสู่ชายแดนลาวเวียดนามเนาะ เป็นชายแดนเทศบาลลาวบาว ออกสู่ด่านสากลลาวบาว พากันไปไส
ไปสอนปลา
แดดฮ้อนเนาะ ไปสอนปลาได้อมื้อนี้เนาะ
โอ้ ยามแดดแหละ
ผู้สาวชนบทท่านผู้ชม เพิ่นไปสอนเด้ มื้อนี้แดดออกแดดฮ้อน เส้นทางเฮาเดินทางเข้าสู่ชนบท พาท่านผู้ชมไปเที่ยวเลาะชมวิถีชีวิตของชาวเผ่าบรูเขตเมืองเซโปนเนาะ มื้อนี้เฮาถ่ายทำในวันที่ 7 เดือน 1 ปี 2024 เลาะชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าบรู บรรยากาศในชนบทท่านผู้ชม เข้ามาชนบทนี่เพิ่นก็เริ่มเก็บดอกแคมมาขายแล้วเนาะ ดอกแคม โอ้ ยาว ฮอดยามเก็บดอกแคมแล้วบ่ ฮอดแล้วเนาะ มุกกะโลมาแล้ว มุกกะโลมาแล้ว
สะงีน
สะงีนบ่ สะงีน มุกกะโล 5,000 ท่านผู้ชม สะงีนเลียวเนาะ เพิ่นเก็บดิบๆ มาแล้วก็มาจีก มาจีกแบบนี้ท่านผู้ชมเนาะ เห็นบ่ เราจีกนี่ บ่ได้ขายแห้งบ่ ขายดิบนี่เลยบ่ เห็นเพิ่นมัดละ <laughs> บ้านอาหอ เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต ท่านผู้ชม หมู่บ้านชาวเผ่าบลู เพิ่นปลูกเฮือนอยู่ตามสันภูเนาะ ทางเฮาเอิ้นสันภู ปรับแปลงหน้าดินเอาเองแล้วก็ปลูก ต่อหน้าเฮาเฮือนจะเพิ่นปลูกแบบนี้นะท่านผู้ชม บ่มีไฟฟ้าเนาะ เท่าที่เห็นนี่บ่มีไฟฟ้าท่านผู้ชม บรรยากาศดี คักเนาะบรรยากาศท่านผู้ชม เฮามายืนอยู่จุดนี้ แนมไปแต่พุ่นก็อีกคุ้มหนึ่ง บ้านอาหอ เมืองเซโปนท่านผู้ชม อีกคุ้มหนึ่งเนาะ แต่ก่อนบ่าวจอยมาทางนั้นยังบ่มีการบุกเบิกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน โอ้ งาม ป่าทึบหนาเขียวงาม แต่ตอนนี้เพิ่นบุกเบิกแล้วเนาะ ปลูกกล้วย ปลูกเฮ็ดสวน เดินทางมาระยะหนึ่งท่านผู้ชม มาฮอดเห็นร้านค้าเพิ่นเนาะ ทีมงานเฮาหิวข้าวแล้ว แต่บ่มีกับข้าวขายนะ ซื้อหยังอ้าย ซื้อขนมมาต้อนลูกบ่ หรือว่าแนวใด
มาต้อน มื้อขึ้นมันต้น
อ๋อ มื้อนี้ขึ้นมันต้นบ่
เออ
ช่วงเฮ็ดมันต้นเด้ช่วงนี้เนาะ บ่ได้พักบ่วันอาทิตย์กะ
บ่
เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ คือว่านึ่งข้าวพร้อมมี เฮ็ดหยังนี่เอื้อย ฮะ
เฮ็ดดอง
เฮ็ดดองบ่
เออ
มื้อนี้ดองบ่ มื้อใดดอง
เออ มื้ออื่นดอง
ดองบ้านใดกับบ้านใดเอื้อย
บ้านตรี
ผู้สาวบ้านนี้
เออ เจ้าบ่ได้ลูกเจ้า
ลูกเจ้า
เออ
ลูกเจ้าบ่
เออ
โอ้ ข่อยมาแล้วซะมื้ออื่นนี่ โรมไงในบ่โรม
เออ ไงใน แต่ว่าเนี่ยโรมปราจารย์ไป
เออ ปราจารย์แบง ผู้บ่าวบ้านใดผู้บ่าวนะ อยู่ไสบ้านตรี บ่แม่นบ่ บ้านสกีนี่บ่
บ่ ปางสกี
ปางสกี บ่แม่นเนาะ สะแลนเนาะ บ้านตะเรีย บ้านตะเรียนะบ่
บ้านตะเรีย ปกลงหลังมือมาติด
เออ บ้านตะเรีย ลูกสาวผู้ขายเครื่องนั่นบ่
เออ
เท่าใดค่าดองเพิ่นนะ มาแล้วค่าดองนะ เว้าได้อยู่บ่ บ่ มาแล้วไอ้สินสอดเพิ่นนะ เสล้านค่าดองเพิ่นนะ เออ ประนะ เออ ยังบ่ทันได้เว้าบ่ เขาจำเงินกลางเลยเนาะ โอ้ โอ้ อันนี้เจ้าเตรียมเนาะ
เออ
โอ้ โอ้ บ้านเพิ่น เฮือนเพิ่น ลูกสาวเพิ่นสิมีงานดอง มื้อแลงนี่โรม โรมคือคนไทบ้านจะมาซอยท่านผู้ชม คนในหมู่บ้านเขาจะมาซอย คนในหมู่บ้านจะมาซอย จะมาซอยแบบว่าค้ำคูณหั้นนะเนาะ เฮือนหลังนี้แหละท่านผู้ชม ซึ่งมื้ออื่นจะเป็นมื้อกินดอง มื้อฮือมื้อส่งนาง เฮาจะมามื้อส่งนางหรือบ่ก็มื้อกินดองเนาะท่านผู้ชม อันนี้บ้านต่อเฮือท่านผู้ชม บ้านต่อเฮือเป็นบ้านไผ บ้านน้องใจท่านผู้ชม บ่าวจอยเคยถ่ายทำน้องใจอยู่ในนี้แล้วเนาะ บ้านนี้ นี่เฮือนต่อหน้า ต่อหน้าบ่าวจอยนี่ละ เฮือนน้องใจ มีปอก บันชวน บันชวน ใจไปไสล่ะ
ใจอิดอุ้ย
เออ อิดอุ้ยอยู่ไส
อิดอุ้ยระแบง
เออ จะได้มาบ่ นางใจไปเอาฟืน ไปเอาฟืน ไปเอาฟืน งานแต่งเนาะ เอาฟืน ไปหาฟืนมาเตรียมงานแต่งท่านผู้ชม น้องใจบ่อยู่ซ้ำท่านผู้ชมเนาะ นี่เฮือนน้องใจท่านผู้ชม เขาเจ้าจะมีแบบนี้เด้อท่านผู้ชม แบบว่าสิมีงานแต่งงานนั่น แล้วก็ชาวบ้านแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนจะไปหาฟืนมาประกอบส่วนเนาะ นี่คือฟืนเพิ่นมาประกอบส่วน ไว้เผางัวเผานั่นท่านผู้ชม กินหยังล่ะสาวผู้ไทย นมบ่
หิวข้าวแล้ว กินกับข้าวจี่ซื้อมาแต่เฮือน
ถือว่าเจ้านี่มาเอาฟืนมาเลยเนาะ เอาหลัวเอาฟืนมาให้ มามอบให้กับดองเพิ่น เฮือนที่จะมีงานดอง จุดสุมละโก บ้านต่อเฮือคุ้มสกีใน ตอนนี้เดินทางมาต่อเนาะ EP นี้จะเป็น EP เดินทางเนาะท่านผู้ชม วิวทางต่อหน้าเฮานี่เนาะ เพิ่นถางไฮ่หมดแล้วท่านผู้ชม ตอนนั้นเพิ่นยังบ่ถางเนาะ โอ้ แถวนี้งาม ต่อหน้าเฮานี่เป็นบ้านสกีท่านผู้ชม มีบ้านสกีนอก บ้านสกีในเนาะ EP นี้จะให้ท่านผู้ชมรู้จักกับบ้านสกีนอกก่อนเนาะ มื้อนี้ก็อากาศก็แจ่มใสดีท่านผู้ชม ออกฮ้อนๆ โอ้ นี่เพิ่นตั้งวงกินส้มบ่ แซ่บบ่ แอมตะบืน แซ่บบ่วัสนา น้องวัสนาเลยเนี่ย แซ่บบ่ ป้าจนหมดกินเลยเนาะ
แต่จูว่าก่อนคือเงียบเลย
<laughs> บืนก้อนนึงบ่ นี่เขาเจ้ามาแต่ลงมัน โอ้ บ้านนี่มาแต่ขึ้นมันเนาะ มันอยู่ปลุกเฮือนอยู่ลุบๆ ไปเนี่ยท่านผู้ชม มีเสียงเพลงพร้อมเนาะ น่าจะเป็นเฮือนในบ้านได้เปิดนี่เนาะ เฮือนเขาเจ้าก็ปลุกอยู่ลุบๆ ไปเนี่ยท่านผู้ชม น้องวาสนาต่อหน้าเนี่ย หมาหลายในชนบทท่านผู้ชม โอ้ นางน้อยเพิ่นตำข้าวท่านผู้ชม เป็นเนาะ ตำข้าวเนาะ เขาเจ้าเฮียนให้แต่น้อยๆ เด้อท่านผู้ชม ทางพุ้นคือสิเป็นบ่อนเพิ่นไปตักน้ำอยู่พุ้นท่านผู้ชม เห็นเพิ่นไปตักน้ำอยู่พุ้น นำไปเบิ่งบ่อนเพิ่นตักน้ำก่อน ว่าสินำไปเบิ่งบ่อนเพิ่นตักน้ำ แต่ว่ามันไกลโพดท่านผู้ชม เลยบ่ได้ไปเนาะ สานหยัง
เอาถ้วยเอา
เออ ลกไก่บ่ เฮ็ดอันนั้นลกไก่ให้หม่องไก่นอน ไก่ฟักไข่เนาะ สังเกตว่าเฮือนเขาเจ้าท่านผู้ชมเนาะ จะบ่ปลูกเฮือนใหญ่นะท่านผู้ชมเนาะ จะปลูกเฮือนหลังน้อยๆ หลังน้อยๆ เป็นคล้ายๆ กับกระต๊อบเพิ่นปลูกเนาะ เป็นเฮือนของชนเผ่าบรูท่านผู้ชม เขตเมืองเซโปนเนาะ โอเคละท่านผู้ชม EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ติดตาม EP ใหม่เนาะ สำหรับ EP นี้ขอขอบใจหลายๆ สบายดี